เปิดหน้า 78 ข้อที่ 9 อ่านโจทย์แล้วคิดครับ อ่านโจทย์แล้วจินตนาการครับข้อนี้เนี่ย น้องๆครับ ข้อที่พี่แบงค์สอนตั้งแต่ต้นคาบจนถึงข้อตะกี้นะครับ เศษส่วนที่โจทย์ให้มานั้นนะครับมันจะมีหน่วยเป็นของทั้งหมด เช่นของพนักงานทั้งหมด ของเงินที่มีอยู่ทั้งหมด ของถังก็คือของทั้งหมดนั่นเอง โจทย์ที่แบงค์ให้มาตั้งแต่ตอนแรกจนถึงข้อตะกี้นะครับมันมีหน่วยเป็นของทั้งหมดนั่นเลย ไม่ว่าจะเป็นของพนักงานทั้งหมด ของเงินที่มีอยู่ทั้งหมด ของจำนวนเงินที่มีอยู่ทั้งหมดนะหรือของถังก็คือของความจุทั้งหมดนั่นเอง แต่น้องครับถ้าน้องลองอ่านโจทย์หน้าที่ 78 ในข้อที่ 9 แล้วเนี่ยน้องจะพบว่า มันมีหน่วยของถังก็คือของทั้งหมดนั่นแหละ แต่มีอีกหน่วยหนึ่งคือของที่มีอยู่ขีดเส้นใต้คำว่าของที่มีอยู่ และขีดเส้นใต้คำว่าของถัง ขีดเส้นใต้คำว่าของที่มีอยู่ และขีดเส้นใต้คำว่าของถังขีดเส้นใต้สองที่นะ ขีดเส้นใต้คำว่าของที่มีอยู่ และขีดเส้นใต้คำว่าของถัง เมื่อขีดเส้นใต้แล้วนะครับ เรามาดูข้อ 9 ว่าคิดอย่างไร ถังใบหนึ่ง มีน้ำอยู่เศษ3/4ของถัง หลังจากที่ใช้ไปเศษ1/4ของที่มีอยู่ เศษ1/4ของถังกับเศษ1/4ของที่มีอยู่ไม่เหมือนกันแล้ว เพราะเศษ1/4ของถังความหมายคือถ้าแบ่งถังออกเป็น4ส่วนเท่ากัน จะใช้ไป1ส่วน แต่ ข้อนี้มันเป็นเศษ1/4ของที่มีอยู่ ความหมายคือถ้าเราแบ่งที่มีอยู่ออกเป็น4ส่วน เท่ากันแล้วจะใช้เป็น1ส่วนเอาใหม่ พี่แบงค์กำลังจะให้น้องเปรียบเทียบคำว่าของถังกับคำว่าของที่มีอยู่ เศษ1/4ของถังหมายถึงแบ่งถังออกเป็น4ส่วนใช้ไป1ส่วน แต่เศษ1/4ของที่มีอยู่ความหมายคือแบ่งที่มีอยู่ ออกเป็น4ส่วน แล้วใช้ไป1ส่วนเหมือนกันไหม ไม่เหมือนแบบแรกคือแบ่งความจุของถังแบบที่2คือแบ่งที่มีอยู่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อ9เนี่ยจะยากกว่าโจทย์ข้อที่ผ่านมาแล้ว ตั้งใจฟังดีว่าทำอย่างไร น้องจะต้องเปลี่ยนหน่วยให้มันเป็นหน่วยเดียวกันก่อน5 บาท ไปลบ2ชิ้นอะไรอ่ะ2ชิ้น5 บาทไปลบ2ชิ้นลบได้ไหม5 บาทลบ2ชิ้น มันคนละหน่วยกันอ่ะ10 กิโลเมตรไปลบ5 กิโลกรัมลบได้ไหมพี่น้อง ลบไม่ได้มันคนละหน่วย เพราะฉะนั้นพี่แบงค์ก็จะบอกน้องว่าของถัง กับของที่มีอยู่ ลบกันไม่ได้ครับน้องจะต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน พร้อมครับพี่น้องครับ หลังจากที่ใช้ไปเศษ1/4ของที่มีอยู่ปรากฏว่าเหลือน้ำในถัง90 ลิตรขีดเส้นใต้คำว่า90 ลิตรครับ ตอนนี้หน้า78ขีดเส้นใต้คำว่า90 ลิตรครับตั้งใจฟังนะครับน้องพี่อธิบายละเอียดมากๆขีดเส้นใต้นะครับ90 ลิตร ขีดเส้นใต้90 ลิตรนี้คือน้ำที่เหลือครับ เหลือหลังจากใช้ไป เหลือหลังจากใช้ไป เราก็แค่เอาน้ำที่มีอยู่ไปลบกับน้ำที่ใช้ไปก็จะกลายเป็นน้ำที่เหลือ เราก็แค่เอาน้ำที่มีอยู่ลบกับน้ำที่ใช้ไปก็จะเป็นน้ำที่เหลือ แต่ตอนนี้อย่างที่แบงบอกว่ายังลบกันไม่ได้ เพราะน้ำที่มีอยู่มันมีหน่วยเป็นของถัง แต่น้ำที่ใช้ไปมีหน่วยเป็นของที่มีอยู่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ดังนี้ครับข้อ 9 เขียนว่ามีน้ำ เศษ3/4ของถัง ข้อ 9 เขียนว่ามีน้ำ เศษ3/4ของถัง ใช้ไปเศษ1/4ของที่มีอยู่ ใช้ไป เศษ1/4ของที่มีอยู่ ใช้ไปเศษ1/4ของที่มีอยู่ พี่แบงค์จะเอาเศษ3 4ลบเศษ4เศษได้2 4ผิดเลยครับมันคนละหน่วยกันครับ เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยก่อน โดย เราจะต้องคิดว่าเศษ1/4ของที่มีอยู่นั้น คิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของถัง เอาใหม่นะครับ เราจะต้องคิดได้ว่าเศษ1/4ของที่มีอยู่ คิดเป็นเท่าไหร่ของถัง โดย การเปลี่ยนคำว่าที่มีอยู่ เป็นเศษ3/4ของถังเพราะมีอยู่เศษ3/4ของถัง เราต้องคิดได้ก่อนว่าเศษ1/4ของที่มีอยู่คิดเป็นเท่าไหร่ของถังโดย เปลี่ยนคำว่าที่มีอยู่เป็นคำว่าเศษ3/4ของถังเพราะมีน้ำอยู่เศษ3/4ของถัง ส่วนคำว่าของนั้นเราเรียนแล้วแต่ตอนประถมว่าตรงนี้คือการคูณได้เลยเพราะเราทราบน้ำที่มีอยู่แล้วว่าน้ำที่มีอยู่คือเศษ3/4ของถัง บรรทัดต่อไปจะเขียนว่าคิดเป็น เศษ1ส่วน4ของ คูณเลยครับของ คูณเลยครับของ ที่มีอยู่เศษ3ส่วน4ของถัง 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 เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ก็จะเขียนว่าเท่ากับ3คูณ1ได้3 4คูณ4ได้16ของถัง ใช้น้ำไปเศษ1ส่วน4ของที่มีอยู่คิดเป็นเศษ1ส่วน4คำว่าของเปลี่ยนเป็นคูณมีอยู่คือเศษ3ส่วน4ของถัง แทนเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน แสดงว่าน้ำที่ใช้ไป คิดเป็นเศษ3ส่วน16ของถัง แต่พี่แบงค์กำลังจะถามว่าแล้วมันเหลือ90ลิตรมันคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของถัง ใช่โยใช่โยใช่โย ใช่โยเพราะอะไร เพราะตอนนี้น้ำที่มีอยู่ กับน้ำที่ใช้ไปหน่วยเดียวกันหรือยัง หน่วยเดียวกันแล้ว พอหน่วยเดียวกันแล้วลบกันได้ยังลบกันได้แล้วตอนแรกยังลบกันไม่ได้เพราะมันคนละหน่วยเห็นยัง มันต้องคิดตาม โอเคนะ ดีส่วนใหญ่ดีอยู่แล้วใครที่ยังสมาธิไม่100%ต้องนั่งใจฟังแล้วคิด นะครับพี่แบงค์จึงเขียนว่าเหลือ เอาน้ำที่มีอยู่คือเศษ3ส่วน4ของถัง ลบด้วยน้ำที่ใช้ไปคือเศษ3ส่วน16ของถัง ชัยโย หน่วยเดียวกันแล้ว คอรนอของ4กับ16 4คูณ4ได้16คอรนอจึงเป็น16พี่แบงค์คูณด้วย4ทั้งเศษและส่วน4 3 12 4 4 16ลบเศษ3ส่วน16ลบกันแล้วหน่วยจะเป็นของถัง แวว ส่วนเป็น16เท่ากันแล้ว ใช่ไหม
ชิมิ
เราก็เอาเศษมาลบกัน12ลบ3ได้อะไร
ชิมิ
เศษ9ส่วน16ใช่ไหม
ชิมิ
แสดงว่าเหลือเศษ9ส่วน16ของถังใช่ไหม
ชิมิ
ความหมายคืออะไร ไม่ต้องชี้มีก่อน
ชิมิ
น้องครับความหมายคือถ้าเราแบ่งถังออกเป็น16ส่วนเท่ากัน หลังจากใช้ไป แล้วจะเหลือ9ส่วน แต่ โจทย์ข้อนี้บอกว่าเหลือกี่ลิตร ขอโทษน้ำลายฉูด เหลือ9ส่วนแสดงว่า9ส่วนที่เป็นกี่ลิตร90ลิตรเพราะฉะนั้นเราจะเขียนว่า9ส่วน คิดเป็น90ลิตร9ส่วนคิดเป็น90ลิตร นะครับ น้องๆครับ ถ้าเราแบ่งถังออกเป็น16ส่วนเราจะเหลือ9ส่วนคิดเป็น90ลิตรแต่ถังใบนี้มี16ส่วน16ส่วนจะคิดเป็นกี่ลิตร กี่ลิตร เก่งมากครับ160ลิตรคิดยังไงครับเอา90ไปหารด้วย9ส่วน ขวาหารด้วยซ้ายคูณด้วยล่างหรือขวาส่วนด้วยซ้ายคูณด้วยล่างก็ได้เก่งมาก ตรงนี้ก็ใช้แม่9ตัดเลยแสดงว่าส่วนเดียวก็คือ10ลิตร ส่วนเดียวก็คือ10ลิตร16ส่วนก็160ลิตรเก่งมากครับน้องทุกคนคำตอบข้อนี้คือถังใบนี้เนี่ยจุน้ำได้ตั้ง160ลิตรนะครับเพราะว่าถังเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น16ส่วนเท่ากัน ใช้ไปแล้วเหลือ9ส่วน แต่โจทย์ข้อนี้บอกว่าเหลือ90ลิตรแสดงว่า9ส่วนของถังคิดเป็น90ลิตรถังถูกแบ่งเป็น16ส่วน16ส่วนจึงคิดเป็น160ลิตรแล้วพอดีว่าโจทย์ถามความจุของถังพอดีเลย ถ้าเกิดต้องการถามว่าแล้วตอนแรกมีน้ำอยู่เท่าไหร่ เราต้องเอาเศษ3ส่วน4ไปคูณกับ160แล้วได้120หรือ นะครับ เราจะทำไง นะครับก็แล้วแต่ตรงนี้นะครับ เข้าใจยังคือเอาเศษ3 4ไปคูณ160ก็จะกลายเป็น120ได้ละ ถูกต้องแล้วครับ ถ้าเราต้องการหาน้ำที่ใช้ไปเราก็ต้องเอา160นะครับไปคูณกับอะไรเศษ3ส่วน16นะครับเพราะว่า ของถังเศษ3ส่วน16ของถังถ้าเราต้องการหาว่าใช้น้ำไปกี่ลิตรเนี่ย สมมติว่าพี่แบงค์ต้องการคิดนะมีน้ำเศษ3ส่วน4ของถังได้120พี่แบงค์ใช้ไปเศษ4ของที่มีอยู่เศษ4ของ120ใช้ไป30หรือ พี่แบงค์จะเอาเศษ3ส่วน16ไปคูณกับความจุของถังคือ160เอาเศษ3ส่วน6ไปคูณกับ160มันก็ได้30ลิตรเช่นกัน จดแค่นี้ก่อน จดแค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ จดแค่นี้ครับ
เอา
ไปตามเราอันนี้
เสือกคนตามนี้
คนนำเสือกว่ะ
เออ ไม่มีใครนำก็ไม่มีคนตาม
น้องครับอ่านโจทย์ข้อ11ข้อ11ยากขึ้นครับอ่านโจทย์ข้อ11ข้อ11ยากขึ้นครับ บนกระดานใครจดไม่เสร็จ
ชีมิ
บนกระดานใครจดไม่เสร็จ น้องครับ น้องครับ เปิดครับจดเสร็จหรือยัง
มิกเอ้ยไอ้มิก
ไหนยังไม่เสร็จ
ไอ้มิกมึง
ข้อ9รีบจดบนกระดานครับ
ชิมิ
เดี๋ยวพี่จะลบแล้วครับคนที่จดเสร็จแล้วรีบอ่านโจทย์ข้อ11แล้วลองคิดครับ
อ่านข้อ11
มึงจดเสร็จแล้ว
อ่านโจทย์ข้อ11ครับ
ไอ้บ้าเสือก พูดตามเสือกพูดเหมือน เจดิ พูดแบบนี้
เจกูชิมิดิ มึงไปฝึกไปฝึกเป็นกระเทยไป
ข้อที่11
มีการฝึกอะไรไง
นักเรียนห้องหนึ่งเป็นนักเรียนหญิงเศษ3/7ไม่เขียนหน่วยเราต้องรู้เองว่าเป็นเศษ3/7ของนักเรียนทั้งห้องหรือของนักเรียนทั้งหมด ก็ได้ วันหนึ่งเศษ1/5ของนักเรียนหญิงลาป่วย ขีดเส้นใต้คำว่าของนักเรียนหญิงลาป่วย ระวังนะ เศษ1/5เนี่ยมันไม่ได้เป็นหน่วยเป็นของทั้งหมดไม่ใช่ มันมีหน่วยเป็นของนักเรียนหญิง และเศษ1/10ของนักเรียนชายลากิจ ระวังนะเศษ1/10เนี่ยมันไม่ได้มีหน่วยเป็นของนักเรียนทั้งหมดแต่มีหน่วยเป็นของนักเรียนชายขีดเส้นใต้คำว่าของนักเรียนชายลากิจ มีนักเรียนมาเพียงสาย2คนขีดเส้นใต้คำว่ามาเพียงสาย2คน เหมือนเดิม เหมือนเดิม เดี๋ยวเราคิดได้ก่อนว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาคือมีนักเรียนมาเพียงสาย2คนนั้น คิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ ของนักเรียนทั้งหมด มีนักเรียนมาเพียงสาย2คนนั้นคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของนักเรียนทั้งหมด ห้องเรียนมีนักเรียนชายมากกว่านักเรียนหญิงกี่คน มีนักเรียนชายมากกว่านักเรียนหญิงกี่คน เตรียมตัวครับ มีนักเรียนชายมากกว่านักเรียนหญิงกี่คน พร้อม น้องๆครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาจำนวนนักเรียนชายที่มา ไปลบกับนักเรียนหญิงที่มาว่าคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของนักเรียนทั้งหมด
ค่อยมาตอนเช้าเขาว่างนะ
พร้อมนะตรงนี้นะ พร้อมมีนักเรียนมาเพียงสาย2คน เปิดหน้าที่78ข้อ11พร้อมนักเรียนทั้งหมดเขียนไป
ไอ้บูม
ทั้งหมด
ไปมาตอนเช้า
นักเรียนทั้งหมดเขียนไป1ส่วนใหญ่ๆของนักเรียนทั้งหมด
กลับมา
นักเรียนทั้งหมด1ส่วนใหญ่ๆของทั้งหมด ต่อไป เป็นนักเรียนหญิงเศษ3/7ไม่เขียนหน่วยก็คือทั้งหมด หญิง เขียนไป เศษ3/7ของทั้งหมด เขียนไปเศษ3/7ของทั้งหมด
ตกเต้ง
ทันนะ เราจะหานักเรียนชายได้โดยการเอานักเรียนทั้งหมด ไปลบด้วยนักเรียนหญิง เขียนต่อว่าชายจดตามนะครับ
จดตาม
ทั้งหมด1ส่วนใหญ่ๆลบด้วยหญิงคือเศษ3/7ทั้งหมดคือ1ส่วนใหญ่ๆลบด้วยหญิงคือเศษ3/7ลบแล้วได้เศษ4/7ของทั้งหมด ลบแล้วได้เศษ4/7ของทั้งหมด
ใครมันคือ
ความหมายคือถ้าพี่แบ่งนักเรียนทั้งหมดออกเป็น7ส่วนเท่ากัน จะเป็นนักเรียนหญิง3ส่วนจะเป็นนักเรียนชาย4ส่วน
จดตามจด
แต่โจทย์ข้อนี้บอกมาว่า นักเรียนเนี่ยมาสาย2คน วันนี้นักเรียนมาสาย2คน เดี๋ยวเราจะต้องคิดให้ได้ว่าสาย2คนเนี่ย สาย2คนเนี่ย คิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของทั้งหมด นักเรียนที่มานี่คิดยังไง เราก็ต้องเอานักเรียนทั้งหมด1ส่วนใหญ่ๆไปลบกับนักเรียนหญิงที่ไม่มาถูกต้องครับ แล้วไปลบกับนักเรียนชายที่ไม่มา ที่เหลือก็จะกลายเป็นนักเรียนที่มา เอาใหม่นะครับ สาย2คนคือจำนวนนักเรียนที่มา คิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่คิดอย่างไร ให้เราเอานักเรียนทั้งหมด1ส่วนใหญ่ๆไปลบกับนักเรียนหญิงที่ไม่มา แล้วไปลบกับนักเรียนชายที่ไม่มา แต่ตอนนี้บนกระดานเรายังไม่รู้เลยว่านักเรียนหญิงไม่มาเศษส่วนเท่าไหร่ของทั้งหมด เรายังต้องหาก่อน โจทย์บอกว่า เศษ1/5ของนักเรียนหญิงลาป่วยพี่แบงค์จะเขียนว่าหญิงไม่มาจดนะครับ นักเรียนหญิงไม่มา เศษ1/15ของ นักเรียนหญิง ของนักเรียนหญิงพี่แบงค์ขอเขียนย่อว่าของหญิงหญิงไม่มาเศษ1/15ของหญิงคือของนักเรียนหญิงทั้งหมด แต่พี่แบงค์ก็เปลี่ยนหญิงที่ไม่มาเศษ1/15ของนักเรียนหญิงทั้งหมดเนี่ยให้เป็นของทั้งหมด ให้เป็นของนักเรียนทั้งหมดก่อน โดยการเปลี่ยนคำว่าของเป็นคูณ และเปลี่ยนคำว่าหญิงเป็นเศษ3/7ของทั้งหมด หญิงไม่มาเศษ1/5ของหญิงพี่แบงค์เขียนว่าคิดเป็น
ไม่มา
เศษ1/15คำว่าของเปลี่ยนเป็นคูณ คำว่าจำนวนนักเรียนหญิงพี่แบงค์เปลี่ยนเป็นเศษ3/7ของทั้งหมด คำว่านักเรียนหญิงพี่แบงค์เปลี่ยนเป็นเศษ3/7ของทั้งหมด หลังจากนั้นพี่แบงค์ใช้แม่3ตัดทอน3 1 3 3 5 15เอา1คูณ1ได้1เอา5คูณ7ได้35น้องๆครับ น้องๆครับ นักเรียนหญิงไม่มาเศษ1/5ของจำนวนนักเรียนหญิง คิดเป็นเศษ1/35ของนักเรียนทั้งหมด เพราะนักเรียนหญิงเป็นเศษ3/7ของนักเรียนทั้งหมดพี่แบงค์ตัด แบบนี้เลย จดลงไป ภารกิจต่อไปพี่แบงค์ต้องคิดอะไรครับนักเรียนชายที่ไม่มา นักเรียนชายที่ไม่มา นักเรียนชายไม่มาเนี่ยเท่าไหร่ครับน้องๆครับ เศษ1/10ของนักเรียนชาย ลากิจ พี่แบงค์ก็จะเขียนว่าชายไม่มา ชายไม่มา ชายไม่มา น้องๆครับชายไม่มา ชายไม่มา เศษ1/10ของนักเรียนชายหรือพี่แบงค์ขอเขียนย่อว่าของชาย เศษ1/10ของนักเรียนชายหรือพี่แบงค์เขียนย่อว่าของชาย แต่พี่แบงค์ยังไม่ดีใจเพราะมันยังคนละหน่วยกับนักเรียนทั้งหมดพี่แบงค์ต้องเปลี่ยนคำว่าของชายหรือของนักเรียนชายเนี่ยให้เป็นของเรียนทั้งหมดให้ได้โดยเขียนคำว่าเลียนแบบเลยครับคิดเป็น คิดเป็น คิดเป็น เศษ1/10คำว่าของ พี่แบงค์เปลี่ยนเป็นคูณ และของนักเรียนชายพี่แบงค์ก็ดูว่านักเรียนชายมันมีเศษส่วนเท่าไหร่ของทั้งหมด น้องๆครับคำว่านักเรียนชายพี่แบงค์เปลี่ยนเป็นเศษ4/7ของทั้งหมดเพราะนักเรียนชายเป็นเศษ4/7ของทั้งหมด เห็นไหม เศษ1/10ของนักเรียนชายคำว่าของพี่แบงค์เปลี่ยนเป็นคูณคำว่านักเรียนชายพี่แบงค์เปลี่ยนเป็นเศษ4/7ของทั้งหมด หลังจากนั้นพี่แบงค์ใช้แม่2ตัดทอนเลข10กับเลข4 2 2 4 2 5 10เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ตอนนี้พี่แบงค์ทราบแล้วครับว่านักเรียนชายที่ไม่มานั้น คิดเป็นเศษ2ส่วน35ของนักเรียนทั้งหมด เดี๋ยวพี่แบงค์จะเอานักเรียนทั้งหมด1ส่วนใหญ่ๆไปลบกับนักเรียนหญิงที่ไม่มาคือเศษ1/35ของทั้งหมด แล้วก็ไปลบกับนักเรียนชายที่ไม่มาก็คือเศษ2/35ของทั้งหมด ที่เหลือมันก็จะกลายเป็นนักเรียนที่มา ซึ่งโจทย์ข้อนี้บอกว่ามาสาย2คนข้อนี้ยากนะครับข้อนี้ยากกว่าในหนังสือกระทรวงนะครับ เราก็จะเขียนว่านักเรียนมา32คนนั้นน่ะคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ ทั้งหมด ลบด้วยหญิงที่ไม่มาเศษ1/35ของทั้งหมด ทั้งหมด1ส่วนใหญ่ๆของทั้งหมด ลบกับนักเรียนหญิงที่ไม่มาเศษ1/35ของทั้งหมด ลบกับนักเรียนชายที่ไม่มาเศษ2/35ของทั้งหมด เลข1คือเศษ35ส่วน35ลบ1/35ลบ2/35ได้เศษสาย2/35ของทั้งหมด ของทั้งหมด ความหมายคืออะไร ถ้าเราแบ่งนักเรียนทั้งหมดออกเป็น35ส่วนเท่าเท่ากันแล้ว วันนี้จะมีนักเรียนมา32ส่วน แต่ โจทย์ข้อนี้บอกว่ามีนักเรียนมากี่คน สาย2คน แสดงว่าสาย2ส่วนคิดเป็นกี่คนสาย2คนแต่ทั้งหมดมันกี่ส่วนสาย5ส่วนก็ เก่งมากครับแสดงว่านักเรียนห้องนี้เนี่ยนะครับมีนักเรียนทั้งสิ้น35คนเก่งมากครับแต่โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ถามครับ เขียนก่อนเขียนก่อนเขียนก่อน มาสาย2ส่วน คิดเป็น32คน คิดเป็น32คน มา32ส่วนคิดเป็น32คน ทั้งหมด35ส่วนคิดเป็น โยโย่ ทั้งหมด35ส่วนคิดเป็น เท่าไหร่ คิดเป็น35คนเลยนะครับแต่โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ถามครับว่า นะครับว่านักเรียนทั้งหมดมีกี่คนแต่โจทย์ถามว่าข้อนี้ชายมากกว่าหญิงอยู่กี่คน พี่แบงค์ขอต่อด้านบนนะครับ พี่แบงค์เขียนว่า มีชายกี่คนนะครับ ชาย เศษ4ส่วน7ของทั้งหมดเห็นไหม เห็นป่ะชายเป็นเท่าไหร่เศษ4ส่วน7ของอะไร ของทั้งหมดทั้งหมดเป็นกี่คน35คนตัดเลยตัดเลย ชายกี่คนครับ20คน และหญิงล่ะ หญิงล่ะ หญิงกี่คน นักเรียนทั้งหมด35ชาย20หญิงเท่าไหร่35ลบ20หญิง15คน คำตอบข้อนี้คือเพราะฉะนั้นชายมากกว่าหญิง ชายมากกว่าหญิง
มึนกูมึน
ชายมากกว่าหญิง20ลบด้วย15ตอบ5คน นะครับวันนี้หลายคนตั้งใจเรียนมากนะครับคนไหนที่รู้ตัวว่ายังต้องปรับปรุงเรื่องสมาธินะครับพรุ่งนี้ขอให้เอาใหม่ตั้งใจเรียนใหม่นะครับ